เพื่อนๆหลายคนคงเคยรู้จัก Ducati Diavel ปีศาจตัวใหญ่ที่น่าเกรงขาม ที่ได้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ในพิกัด 1,260 ซีซี ด้วยรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์ และก็ได้ออกตัวพิเศษมาอย่างมากมาย กับ Ducati Diavel 1260 Lamborghini ที่เป็นการร่วมมือระหว่างสองค่ายยักษ์ใหญ่กับ Ducati และ Lamborghini กาลเวลาเริ่มผ่านไป เครื่องยนต์เก่าๆ เริ่มมีการปลดเกษียณไปแล้วหลากหลายโมเดล ล่าสุดทาง Ducati อาจจะมีการถอดถอนเครื่องยนต์ 1260 DVT ที่อยู่ในโมเดล Diavel 1260 และ Multistrada 1260 ถ้าหากว่าเราติดตามข่าวแล้ว Ducati Multistrada ก็ได้ทำการยกเครื่องยนต์ใหม่ ให้ใช้เป็นแบบ V4 แล้วเป็นที่เรียบร้อย และรถใน segment อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ต Naked Bike หรือว่า Touring ต่างก็เปลี่ยนเป็นใช้บล็อกเครื่องยนต์ V4 กันหมด เหลือเพียงแต่ Ducati Diavel นี่แหละที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องยนต์ และมันก็ได้มีการคิดกันเล่นๆ ว่าถ้าหาก Ducati Diavel ได้ใช้เครื่องยนต์บล็อก V4 ล่ะจะเป็นอย่างไร แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่า Ducati จะทำออกมาจริงๆ และมีมือดีจับภาพไว้ได้ทัน ภาพ spy shot นี้มองภายนอกก็ยังรู้ว่านี่คือ Ducati Diavel แต่พอลองมองไปดูเครื่องยนต์แล้ว จะไม่ใช่บล็อกเครื่องยนต์เดิมของ Diavel อีกต่อไป แถมปลายท่อนั้นมีมากถึง 4 ท่อด้วยกัน สังเกตดีๆแล้วเครื่องยนต์นั้นเป็นแบบสีทองอ่อนแกมน้ำตาล แบบเดียวที่เห็นใน Multistrada V4 ตัวเฟรมนั้นได้รับการออกแบบมาใหม่ ให้มีน้ำหนักเบาลง และแชร์น้ำหนักให้กระจายทั่วตัวรถทำให้ตัวรถนั้นมีสมดุลที่ดีขึ้น ซึ่ง Ducati เองก็ใช้เฟรมแขวนเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์นั้นเป็นศูนย์กลางของตัวรถ และ Ducati ก็เริ่มนำมาใช้ในทุกๆโมเดล เพราะว่าทาง Ducati เองก็ได้ออกมาบอกว่า มันถึงเวลาที่ได้บอกลาเฟรมท่อสีแดงที่โดดเด่นแล้ว เพราะต้องการประสิทธิภาพที่มีมากขึ้นกว่าเดิม จุดที่น่าสนใจอีกหนึ่งจุดของ Diavel V4 นั่นก็คือ swing arm ที่มีความใหญ่ และใช้ระบบ arm เดียวหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อ Pro Arm นั่นเอง ชุดล้อนั้นก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ถ้าหากว่าเราอิงเครื่องยนต์จาก Multistrada V4 แล้ว เจ้า Ducati Diavel V4 นี้จะมีขุมกำลังเครื่องยนต์แบบ V4 Gran Turismo แบบ 4 สูบ ความจุนั้นอยู่ที่ 1,158 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมระบบวาล์วแบบใหม่ Spring Valve Return System ช่วยยืดอายุการ service ตั้งวาล์วไปถึง 60,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว หรือง่ายๆมากกว่าเครื่องยนต์บล็อก DVT 1260 L Twin ถึง 2 เท่าด้วยกัน และเครื่องยนต์ V4 Gran Turismo คันนี้ สามารถผลิตกำลังเครื่องยนต์สูงสุดได้อยู่ที่ 170 แรงม้าที่ 1,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดทำได้อยู่ที่ 125 นิวตันเมตร และในส่วนเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ นั้นยังไม่แน่ชัดว่า Ducati เองจะเพิ่มอะไรเข้ามาบ้าง แต่เชื่อกันว่า Ducati Diavel V4 จะมีการเปิดตัวใน Ducati 7 World Premiere นี้อย่างแน่นอน พร้อมกับบอกรายละเอียดและราคาอย่างเป็นทางการ เพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับ Diavel V4 คันนี้ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในเหล่าข่าวในครั้งหน้า ผมแอดบาร์รายงาน สวัสดีครับ